อ่าก็สวัสดีครับชาวเกมเศรษฐีนะฮะ อ่าก็ยังอยู่กับอีเวนต์ โคอี้นะ ตอนนี้ก็จะมาเล่นตัวโคอี้นะฮะ เป็นห้องแชมเปี้ยนลีกแล้วกัน เพราะมันอ่าคริสตัลได้คูณสองนะ อ่าไม่รู้ว่าจะรอดได้ไหมสักกี่เกม <coughs> เอาจริงๆแล้วแต่ส่วนตัวผมนี่ผมว่าโจรโจรออฟอาร์คนี่แม่ทัพโจรออฟอาร์คนะฮะ หรือแม่มดเนี่ย ผมว่าผมถนัดกว่านะ แต่วันนี้จะมาเล่นทีมนะครับ ก็มาคู่กับพี่ทอยนะ อ่า ก็พี่ทอยบอกว่าเล่นคู่เป็นเป็นตัวโคอี้คู่แล้วกันครับ นี่ฮะมาแล้วฮะพี่ทอยนะครับ ก็ พี่ทอยอยู่ในแคน บี แอล เอช ฮะ ไม่รู้จะรอดป่ะฮะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปมารอบแล้วครับ พอดีว่า เอาเป็นว่าพี่ทอย พี่ทอยลืม skill ตัวเด้งฮะ มันเลยไปตก landmark เขานะฮะ ก็มาเริ่มใหม่ฮะ มาเกมนี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอาห้าก่อนหนึ่งทีฮะ ให้พี่ทอยครับไว้อะไร กลับมากี่ <laughs> ผมละเพีย
ตาฉันแล้ว double สิบสอง เลือกคาถาที่จะใช้
อ่า คุณโจ้นะ ชวนมา โจ้
ตาฉันแล้ว
ดีว่าติดเล่นอยู่นะโจ้นะ แป๊บนึง
สิบเอ็ด
นี่ครับ จีคู่ต่อสู้นะ ก็ยังถือว่าปานี่เราอยู่นะ
สิบ
ยังไม่เจอคนโหดนะครับ ให้กูได้คิดก่อนเถอะ มึงค่อยให้กูแพ้ โอ้โห เนี่ย ก็ในโหมด ในโหมดแชมเปี้ยนลีกนี้ครับ
หก
ใน ในช่วงอีเวนต์อย่างนี้นะ ก็ถ้าชนะจะได้คริสตัลนะครับ ถ้าปกติเนี่ยได้ยี่สิบ แต่ถ้าเป็นในอีเวนต์เนี่ยครับ จะได้
ขอพลังมาเบิลจงสถิตกับท่าน
เป็นสองเท่านะครับเป็นสี่สิบคริสตัลนะ อ่า
เก้า
อันนี้พี่ พี่ทอยก็จะพยายามทอยเจ็ดนะ แต่ถ้าแพ้เนี่ย
เสี่ยง
ก็จะได้ ถ้าจำไม่ผิดนี่สิบห้าคริสตัลนะ พี่ทอยก็น่าจะเป็นมาเป็นแถวแรกนะ อ่า โอเค ครับ เพื่อ เพื่อจะสุ่มให้ได้เกาะนะ ถ้าโชคดีนะ จะได้เกาะ แล้วผมจะจบที่ตรงข้างหน้านี่ครับ เจ็ด แต่ว่าบังเอิญโชคไม่ค่อยดีครับ โชคไม่ค่อยเข้าข้างเท่าไหร่ก็เป็นได้เมืองไปแล้วกันครับ นี่นะ ที่เซตผมนะครับ ก็ตามนี้นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมไม่กดออกนิ้วไปโดน ออกเฉยเลย
สิบเอ็ด เลิศตาฉันแล้ว
อ่า ผมว่า เจ็ดห้าได้หมดนะ
เจ็ด
อ่า เป็นเจ็ดนะ ของพี่ทอยจะเป็นนี่นะครับ หมวก
เก้า
นักแข่งในตำนานนะ อ่า อ่า ออกเกาะนะฮะ ตัดนางฟ้าสี่สิบห้า อ๋อ บูคิตตี้นี่ดึงสี่ช่องนะครับ การนางฟ้าหกสิบห้า แล้วก็โอกาสเบิ้ลนะ เป็นอยู่ที่หมีนะ
เจ็ด
ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คุกกี้เป็นที่หลุมดำนะครับ อ่า ในเกมแรกก็ชนะไปฮะ ช่วงนี้ผมบอกเลยนะ อยู่ยากนะฮะ ห้องอะไรก็แล้วแต่ครับ อยู่ยาก มีแต่โหดๆฮะ เพราะ เพราะอย่างเช่น สมมติโคอี้นะฮะ แค่ แปดพัน คริสตัลก็หาได้แล้วนะฮะ ถือว่าโหดใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ตัวผมเนี่ยมันถนัดโจนออฟอาร์คครับ ถนัด อ่า แม่ทัพโจนออฟอาร์คนะ แม่มดหรือแม่มดนั่นเอง พี่ทอยนี่ก็ เป็น มีตำแหน่งอยู่ใน บี แอลเอสนะฮะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ก็ได้พี่เขาสัญญาผมไว้นะว่าจะมาเล่นลีกพร้อมกัน อาจจะอัดไม่ ไม่ได้กี่ ไม่มากได้ ไม่ค่อยได้กี่เกมนะ เพราะ ทุนละเครื่องเริ่มกระตุกแล้ว
หก
เมมเริ่มเต็ม
Double แปดเก้า
เนี่ยเขาไม่เปิดเจ็ดนี้ผมจะเปิดแทนแล้วนะ
Double แปดตาฉันแล้ว
โอเค
เจ็ด Double สิบ
อ่าฮะ อ๋อ แปนนะฮะ มีถึงแปด โอกาสออก แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไปยังจุดสตาร์ทนะฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เพื่อสร้างแลนด์มาร์ค ลิ้นอาจจะพันหน่อยนะฮะ เพราะกินมาเยอะฮะ อิ่ม
แปด
อ่า น่าจบนะฮะ
เจ็ด
โอเคครับ จบไปหนึ่งเกมผมจะพยายามไปให้เร็วที่สุดนะ เพื่อจะได้หลายๆเกมหน่อยนะฮะเราจะมาพิชิต ยี่สิบ วินได้ไหม <laughs> กับพี่ทอย บี โอ เอส นะฮะ ตอนนี้ห้องแพทเถื่อนนะฮะ ก็เมื่อวานแพ้ไปสามเกมรวดนะฮะ ถึงกับสะดุ้งนะฮะ แพ้สามเกมแล้วก็ได้คืนมาแล้วสองเกมครับ ก็เหลือเพชรอยู่นิดๆหน่อยๆนะ นี่พี่ทอยไม่ได้ค้างหรือว่าผมไม่ได้ค้างใช่ไหม พร้อมครับ อืม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่ะเจอแล้วฮะ เป็นคอนสแตนตินนะ ออฟก็สวยอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ เนี่ยฮะอ่าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ผมจะมีนี่ครับ Bank Kazama ที วี นะ YouTube ก็สามารถ
แปด
หาในอ๋อเดี๋ยวผมทอยก่อนดีกว่า
แล้ว
ก็สามารถหาไป search หาใน Google ได้นะฮะ Google หรือว่า YouTube ก็ได้นะ ช่องผมนะ Bank Kazama นะครับ ที่ขึ้นเมื่อกี้ อ่าวิ่งอยู่ฮะ นี่ก็เป็นลูกแก้วให้ดูดเจ็บที่สุดในตอนนี้
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> ไม่ถ้าไม่เกี่ยวกับ skill ของมิลาดแล้ว ตัวนี้ก็พอๆกับ skill มิลาดครับ เหมือนกันครับ เกาะไหมเกาะ โอ้โห
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
พูดได้ครับ คำเดียวว่าซวย <laughs> อันนี้นะ Bank Kazama ครับ หาได้ใน Google นะ ก็ช่วยกดติดตามกดแชร์ด้วยนะ เมื่อกี้ผมอุตส่าห์ช้าด้านนานกว่าเดิมนะ มันก็ยังไปที่เดิม โห ไม่เข้าใจเหมือนกัน ดูพี่ทอย อะไรนะ เขามีบินไหมอะ มีบินนะ แต่ไม่มีตัดการ์ดนะ อ่า เมือง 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 เมืองสีน้ำเงินเข้มไม่มีตัดการ์ด โอเคครับ ก็มีบินกันหมดนะ มีแต่พี่ทอยไม่มีบิน <laughs> อ๋อยังได้เก้านะ
ตาฉันแล้ว เจ็ด
ทำไมเครื่องมันกระตุก
สิบ
แจ็คพอตแตกนะแบบนี้
เจ็ด
อ่าก็น่าจบไปฮะ ก็สามเกมก็ได้มาร้อยยี่สิบ คริสตัลนะ พี่จอยรู้สึกว่าคริสตัลนี่คล้ายๆผมนะ เพราะผมเอาคริสตัลไปแลกมาแล้วฮะ มันจะมีอีเวนต์นี้จะมีกล่องอัญมณีตรงคริสตัลนะฮะ ตรงแกรนเซลนะ มันจะมีเป็นให้แลกการ์ดนะครับ การ์ดแลกห้าเหลี่ยมเป็นอัญมณีนะ ผมก็ไปแลกมาแล้ว อ่า ก็ได้มาคุมคุมเต่าเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ สามอันครับ แล้วก็จี้บินด่วน อ่า เพิ่มจี้บินด่วนอีกสอง แปนสองนะครับ กระดิ่ง กระดิ่งนี่ไม่ยากได้นะกระดิ่งสาม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แล้วก็ กล่องบินอันใหม่ครับ สองเปอร์เซ็นต์ สอง ก็ดีนะฮะ ก็ถือว่าดีกว่าไม่ได้เลยเลย แต่ตอนนี้เครื่องมันกระตุกอะ มันเป็นอะไรวะ ถ้าไงคลิปตัดไปผมก็จะพยายามลงแล้วกัน ก็ยังไงก็
Double สิบ
อย่าเพิ่งงงนะฮะ แต่ถ้าคลิปมันยังไม่ตัดก็จะอัดต่อไปเรื่อยๆนะ
Double แปด เสี่ยงดวง
นี่ก็โดนผมดูดแน่ๆนะฮะ สามล้านนะ แต่เขาจะได้แลนด์มาร์กแล้วแหละ
สร้างแลนด์มาร์ค ห้า
พี่ทอยน่าจะเล่นลายลายแรกเนี่ย
ตาฉันแล้ว
อ้าว โอ้ยว่ะ
Double แปด
<laughs> โอ้ไม่ได้เอาจี้ออกเกาะมาครับ ใส่เป็นดึงมา
Double แปด
เหงื่อตกก่อน เหงื่อตก
Double สิบสอง
สวยทั้งคู่ครับ
Double หก เสี่ยงดวง
สงสัยพี่ทอยจะ โอ้ย สงสัยพี่ทอยจะพยายามกันลายนี้นะ
สิบสอง
เบอร์หนึ่งโอ้มาอยู่ด้วยกันนะพี่ทอยครับ เออ พี่ทอยมีออกเกาะนะ
หก เบอร์เชิด แปด
อ้าวเน็ตหลุด เดี๋ยวสักครู่ฮะ พอดีเน็ตหลุด
แปด
อ่าคลิปมันอยู่นะ
ขอพลังมาเวลจงสถิตกับท่าน
อ่าเดี๋ยวพี่ทอยหลุดด้วยหลุดบอกพี่ทอย
เจ็ด
อ่ายังได้เมืองอยู่นะ ผมว่าทำไมเน็ตมันกระตุกกระตุก
double แปด
ทั้งเน็ตทั้งดวงครับวันนี้
ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ผมต้องได้นะไม่งั้น
เจ็ด
แย่นะครับ
สิบ
โอ้เขาเล่นเมืองคู่นะ แย่แล้วครับ พอดีเน็ตหลุดด้วยเมื่อกี้ไม่ได้ออกมา
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด สร้างแลนด์มาร์ค หก
อืม สวยแล้วครับ
Double สิบสอง
พี่ทอยจะทำเยี่ยงไรฮะจังหวะนี้
Double สี่
พอดีซวยจริงๆ เน็ตหลุดนะ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
ผมเลยไม่ได้ออกกอเป็นหนึ่งตานะ
สร้างแลนด์มาร์ค
พี่ทอยก็ส่วนพี่ทอยก็สงสัยจะหลุดไปสักพักเหมือนผมนะ
Double หก
ห้าไหมพี่ทอยห้าผมจะได้เชิดมันเลย
ห้า
โอเค
ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double หก Double สอง เก้า
อือหือ
ตาฉันแล้ว สี่ เลือกคาถาที่จะใช้ เลือกเป้าหมาย เก้า ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค หก
เจอไปตายอย่างครับ อันตรายครับ
สิบเอ็ด
อืมหืมหืมหืมเดี๋ยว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 อ๋อมีเกาะนะ
Double สอง เจ็ด
ผมจะพยายามไป
ตาฉันแล้ว
สิบเอ็ดแล้วกันนะฮะ
เก้า
อืม
ห้า
ผมก็ยังงงอยู่นะ อ๋อ ผมมองเมืองผิดนี่ว่า
สิบสอง สิบ
พี่ตอยพี่ตอยไปไหนวะน่ะ
เก้า ตาฉันแล้ว
เสร็จนะไหนก่อนนะ ผมจะเอาให้ อ๋อ
เก้า double สอง
เออลด skill ไปหนึ่งทีฮะ เมื่อกี้
แปด
ใช่เชิดนะเชิดได้ อ่าลด skill ไปฮะ กักด้วย ตาหน้าต้องมีตัดนางฟ้าแล้วฮะ
แปด
อ่า
สร้างหลุมดำ
กะไม่ให้
เจ็ด
กะไม่ให้มันบินเลยนะครับ ตอนนี้
ตาฉันแล้ว
จะพยายามทอยหกนะฮะ
double แปด ใช้การป้องกันไหมไม่นะแล้ว
อืม
สี่
เครื่องกระตุกครับ
ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว
เพราะอัดคลิปออกมาด้วยเครื่องกระตุก
Double สิบสอง
อ่า พี่พี่ทอยก็ได้ทอยมา ทอยมานี่ผมนะ
ว้าวชนะแล้ว
โอ้พี่ทอยบอกไม่โลภครับจังหวะนี้
สิบ
เชิดมันไม่พอเชิดมันเชิดมัน ให้มันไปคู่ๆเลย
สิบ ห้า ตาฉันแล้ว Double สิบ เลือกคะแนนที่ใช้เป้าหมาย สิบสอง ตาฉันแล้ว สาม ใช้การป้องกันได้นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด
อ่ามีบินโดรนแล้วนะ
แปด
<coughs> น่าเชื่อแล้วฮะจังหวะนี้
หก ตาฉันแล้ว
จังหวะนี้ต้องลาก่อยฮะ
หก
เครื่องกระตุกมากนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ
ดับเบิลสิบ
จะพอไหมเนี่ย เจอผมดูดินะ เนี่ยดูสามล้านเลยอะ แล้วมันคูณสองด้วย มันจะลาก่อยไหม
สุดยอด เจ็ด ดับเบิลสิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค ดับเบิลแปด
ควรจะจบแล้วนะฮะ <laughs> เฮ้ย
ดับเบิลสิบ
<laughs> ผมว่าพี่ทอยก็น่าจะกระตุกเหมือนกันแหละ ผมว่านะ เน็ตไม่ค่อยดีอะผมว่า ลาก่อย
ดับเบิลสอง ตาฉันแล้ว ดับเบิลสิบสอง ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับก็รีบจบนะ ไม่เอาคูณห้า ก็เป็น เอ๊ะ นี่ สี่เกมแล้วเหรอ ใช่เหรอ อ่ะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ <coughs> ขอจบแค่นี้ก่อนนะฮะ เพราะมันกระตุกมากครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันแชร์นะฮะ หรือกดติดตามนะครับ ก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ